ผมครับมันลอยเข้ามาครับผมนั่งอยู่ บ่ปากบ่ตีมันลอยเข้ามาผม เดี๋ยวสิเดียวมันเลยเฮา เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วทางหัวนี่ ลงแล้วครับ ลงแล้วลงแล้วขนฟูน่องเลย ลงแล้วลงแล้วลงแล้วมาเก็บเลย ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ขนฟูน่องลง
เสียงมันคายปืนเลย
นั่งไหมนั่งก่อน อันนี้บุรีบุ หน้ากระสีพุ่น บุระเสียงบุระตกลงแล้ว บุระยามทางทางเลย คนผู้น้องอยู่ คนผู้น้องอยู่ดิ เออประมาณตะพุ่นแล้วประมาณตะพุ่นแล้ว ลงหันละลงหันละ ลงหันละเฮ้ย เจอป่ะ หัน โอ้ถือใช่ครับผมยิ่งยิ่งยิ่งด้านข้างเลย ยิ่งยิ่งยิ่งด้านหลังมันเด้ ยิ่งด้านข้างมัน คุณครับขนผู้น้องอยู่ครับ โอ้ขนผู้น้องอยู่ โอ้ฝีมืออยู่ดิฝีมืออยู่ดิ ลูกที่ใช่นะครับเนาะ นกเขามาเขาอยู่นกเขาเนี่ยนกเขามาเขาอยู่ดิ นกเขามาเขาอยู่นี่ครับลูกนี่ นี่ครับลูก สุดยอดอยู่ลูกงามอยู่ เป็นไงเป้าหมายเฮา
น่าจะถือก็จะ น่าจะ ยิ่งทางใดนี่ข้างบ่
ทางขาทางข้าง
หาต้นคอเลย
ข้าง ข้างข้างนี่ละขานี่เจ้านี่ละเออขาแล้วพี่ละขาละคนอยู่พี่
หมุน
อืมขาละคนอยู่แล้ว
นี่แหละว่า
ใช้บุ้งมาแพ้ดู โอ้ไปแพ้ไปแพ้
มันกลายไปแบบแบบว่ามันถอนเอาจุกคนไปเลย
มุดแบบบุ้งมันอยู่นี่เออเด้ เออแม่นี่ทางนี้แน่
เลย
มันบังนี่บังงานไง
เออ
ตัดตัดตัดเลยโอ้แผลมันเนาะ โอ้นี่ครับนี่คือ
โอ้
ทางเลย
อันนี้คือบ่ได้ยิ้งตรงๆแบบนี้นะครับ
โอ อืมมันจุก
อืมดาบ
โอ้เดี๋ยวนี้ครับตัวใหญ่ครับตัวนี้
ตัวเหลืองนะครับเนาะ
โอ้ตัวเหลืองเลยตัวนี้
น้องงอน
น้องงอนน้องงอนน้องงอน นั่งเพื่อทำกันก็ที่ ลูกที่ใช่โอ้สุดยอดเลย
บ่ได้ถือกลางลำตัว
โอ้ อืม
ถือกลางลำตัวเรียบร้อยถอดปึ๊ดเลย้นะครับ
โอ สุดยอดเลยตัวใหญ่แห้ง โอ้ย อู้แม่นเลยดังปัดบาทนึงครับผมลงเลยล่วงเลยแต่
แม่น เออ
บุ้งมือดิง่อยเสืออยู่ดิ
อืม
ง่อยเสือ
โอ้เรียบร้อยแล้ว
อืมต้นไม้โอบแล้วเขากันดิ
เอาอยู่อย่างที่ยิง
อืมต้องมีหวานอยู่หันนำ
เอออย่างที่ยิง
โอเคโอเคโอเค
เอาตัวนี้เอาถือนะ
เฮ้ย โอเคครับ เออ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  โมเน่เลยโมเน่เลย หาได้แนวถอนดิ อ่าลุงไทยมักให้ลุงไทยน่ะ ว่าลุงไทยมักคืออย่างนี่นี่สัตว์ป่าน่ะ อ่าเดี๋ยวลองแม่นมันก็จะลูกก่อน โอ้ยหลุดมือเฮียจะหลุดมือเฮียใส่ ลองหลุดมือมันมือเลยปุ๊ดไปเลย เออ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเขายาก่อนให้เขายาก่อน